สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามี diy วิธีการเก็บไหมพรมของเรานะคะ แบบนี้ มาโชว์กันนะคะ วันนี้นี่คือไหมพรมที่เราใช้ไปแล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็กำลังกำลังใช้อยู่ด้วยนะคะ เราก็มีวิธีการเก็บนะคะ แล้วก็เอาขวดมามาทำที่เก็บแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราถักก็จะสบายขึ้นด้วยนะคะ โดยที่ตรงนี้คืออันนี้เป็นขวด ขวดโค้กนะคะ ขวดโค้กขนาดสองลิตรค่ะ แล้วก็มาตัด แล้วก็ใส่ติดผ้านะคะ ติดผ้าเป็นผ้ายีนนะคะ แบบนี้ปิดฝาลงไป แล้วก็ติดลูกไม้นิดนึง แล้วก็เวลาที่เราจะใช้เราก็เปิดฝานะคะ แล้วก็ดึงไหมเลย ดึงไหมแล้วก็ถักเลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเราถักเราก็ดึงมาเรื่อยๆนะคะ ไหมก็จะออกมาเรื่อยๆลื่น ลื่นไหลออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พอเราไม่ใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ ฝุ่นก็จะไม่จับไหมเราด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้ตรงไหนก็จะเป็นระเบียบสวยงามแบบนี้นะคะ ไหมเราก็จะไม่เก่าด้วยนะคะ แล้วเวลาจะใช้สีไหนนะคะ เราก็หยิบสีนั้นมา เวลาเราจะใช้สีไหนก็หยิบสีนั้นมา แล้วก็เปิดฝาค่ะ แล้วก็ใช้เลย ถ้าเราใช้ถึงไหนเสร็จเราก็ตัดไหมแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก็บแบบนี้ อันนี้คือ diy นะคะ ขวด diy diy กล่องใส่ไหมพรมนะคะ ที่เรากำลังใช้อยู่ ให้ใช้ง่ายขึ้นนะคะ พอหมดแล้วเราก็เปิดฝาแล้วก็เอาไหมม้วนอื่นนะคะ มาใส่ต่อได้ค่ะ นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็แค่นี้นะคะ เพราะว่าเราวันนี้เรามาโชว์ไอเดียเก็บไหม ไอเดียการเก็บไหมแล้วก็ปกติปกติแล้วก็บางคนก็จะใช้ถุงใช่ไหมคะ ใช้ถุงใช้กระเป๋าใช้อะไรนะคะ ใส่ไหมนะคะ แล้วก็เวลาถักก็จะดึง ถักเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า อันนี้คืออีกไอเดียหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถทำกันใช้ได้นะคะ นะคะ เก็บเป็นระเบียบด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันต่อไปถ้ามีอะไรอยากจะโชว์อีกนะคะ เราก็จะมาโชว์เพื่อนๆกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ